ขอคำใหญ่ๆทุกวันคำแรก อีสานขนาดแท้ครับผม กลางออกก้อนสิติดคอ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวังป่ายครับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับผมรายงานตัวกับพี่กับน้องครับผม เมื่อนี้อากาศร้อนๆจักหน่อยครับพี่น้องครับไปใส่ก็บ่ได้ก็ย้อนสิสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ คิดอยากตำบักม่วงครับพี่น้อง คิดอยากตำบักม่วงพอดีบักม่วง หลายหลายบักม่วงดกครับพี่น้อง เต็มรีสอร์ทเลยนะครับเห็นบักม่วงแก้วพอดีนะครับผมอยู่นี่แหละอยู่หน้าออฟฟิศ ก็เลยว่า ชวนยายโอ ตำบักม่วงให้กินแนวซั่น ใส่หมวกเลยได้พี่น้อง อันนี้ไปไหนครับนี่
เก็บบักม่วง
เก็บบักม่วงบุ้ยแนวใส่บักม่วงพี่น้อง เบิ่งแนวใส่บักม่วงเรา
หลายบ่ ปลูกเองนี่ โอ้
ปลูกเอง
เอง
บ่เสียดอก โอ้ถึงบ่นะถึงบ่นะ
เสื้อกระตา เหลืองโอ้
บางอย่างมันถือเด้อ เอาหน่วยต่ำๆสันดอกเฮ้อ
บ่มันต้อง
เอาหน่วยสูงอย่างมันย่อยใส่ตาดอกเนี่ย
เอาหน่วยที่มันมี สองลูก
วันนี้ยายโอจะตำบักม่วงสู่กินนะครับ อากาศร้อนฟ้าวเด็ดไว้ซ้ำมันครึ้ม คันว่าแดดมานี่บ่เป็นตาอยู่แล้วนี่
พอแล้ว
ไหม้เบิดเด้นี่ เอา3หน่วยเนาะ
สามหน่วย
ไปใส่บักม่วงมา3หน่วยครับพี่น้อง แล้วก็ฝานเปียกแล้วเรียบร้อยนะครับผมแช่น้ำเอายางออกนะครับ ต่อไปก็จะยำนะครับบ่ให้เรายำดอกยายโอ ยันมีดบาดมือเรา ยำนะครับผม ลมมาอย่างสีนี้ไหม มันละฮ้อนเอาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับผมยำเสร็จแล้วครับผม ซับแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปซอยหัวหอมนะครับผม เอาแล้วนะครับผม
นี่ค่ะ ตำไป
ใส่พริกแห้งลงไปแล้วครับพี่น้อง ฟังเสียงต่ำรถ
เดี๋ยวดิ
ยายโอมาเองนะครับ งานก็คูโขกแล้วหมดเนี่ย <laughs> โอ้แนวเบิ่งบ่ท่านพี่น้อง
นี่ตำยัง
<laughs> ตำอันนี้ครับยายตำบักม่วงให้แม่ตำบักม่วงครับ อันตำบักม่วงแก้วครับ
บ่เปียก
คุณยายแล้วนอนอันนั้นเฝ้าห้องพี่น้องออกห้องบ่ได้มันฮ้อน
ออกห้องมาได้แล้ว
<laughs> นอนห้องแอร์ แล้วได้ยินเสียงตำโปกโปกแล้วออกมาซองเบิ่ง บ้านผู้ใดเฮ็ดแนวกินอีหยัง
พ่อบอกพริกนี่
โอ้พ่อครับ แซ่บบักฮูกเลยทีเดียว มา ฮ้อนๆใส่กับเผ็ดๆเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง
ใส่น้ำตาลบ่
การฮ้อนๆใส่น้อยหนึ่งก็ดีกันครับโอ้แล้วแต่แม่ครัวเราจะมาถามอันลูกค้าครับผม แล้วแต่แม่ค้าครับ
ใส่แม่ข้าว ใส่เข้มๆแล้วเนาะ
ว่าใส่เค็มๆใส่นัวๆกับพ่อครับผม
คือหอมเลย
เอาละครับผมตอนนี้ คนป่วยก็กำลัง <laughs> ทำอาหาร ให้กันคนดูแลกินนะครับ
จักไผดูแลไผพี่น้อง
โอ้ ดังจวดดีแท้วะ น้ำปลาร้า อือหือ เอาล่ะ
ไม่ได้กินหรอกเนาะพี่น้อง
เห็นว่ากินน้ำบ่ได้ก็ใส่เต็มที่เลยครับ ลงไปแล้วนะครับ
ไปปลุกมาต่ำได้นี่
โอ้แดงดีตานาย สีสันกำลังสวยงามครับ ยังไงนั่น
อึ่ง อึ่งนี่เลยพี่น้อง
โอ้ ตัวตอนครับพี่น้อง ใส่อีกพอแล้ว เอ้ยน้ำลายขอแตกแบบพี่น้องเอ้ย
เอา
เอาเฝ้า
เฮ็ดหยังอีก
ใส่เบิร์ดหรอบ่
เบิดแล้ว
นั่นเด้
ย่างงูใส่ทีหลังอะ
<laughs> บ่โอ้เป็นสูตรทางร้าน
เออ คนซื้ออย่ามาถามคนเฮ็ดแหม
แม่นบ่ครับ
เอา ให้ชิมได้พี่น้อง
เอาชิมเบิ่งซั่นนะ
เพราะว่าคนตำชิมบ่ได้ เป็นหยังอีก จืดมันบ่ จืดมันบ่
หึ
จืดมันบ่
โอเคแล้วล่ะ
โอ้ยเนาะ
ใส่น้ำตาลจักหน่อยได้ไหม
ว่าจะ แบบนึง น้ำตาลอีกนิดนึงบ่
ครับ ช้อนหนึ่งเลย
พอบ่
นี่เผ็ดน้ำข้น
พอบ่
พอแล้วครับพอแล้ว
ใส่แค่นี้เห็นบ่
ครับ ยั่ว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  ได้การ ตบท้ายด้วยหัวหอมที่ซอยไว้ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ เตรียมจานไว้ทาแล้ว <laughs> กาดเอาอูดอู้อยู่พี่น้อง
ออกจากห้องแอร์แป๊บนึงให้เต็มแล้ว
เหงื่อแตกเลยไม่ทั่วฉัน มันได้แตกพี่น้อง
เพิ่งเอาอึ่งออกมือเจ้านี่เอง
เว้าหาเว้าหาว่าไปตัวจิตพอดี
อีหลีดิบ่เชื่อถามน้องเค้กเนี่ย
เป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับ
เหม็นตะอึ่งเนาะ ไปกินนำกันเนาะพี่น้อง นะ
ไป มาเด้อพี่น้องครับผม แล้วนะครับผม มากินนำกันครับโอ้โหจานบักใหญ่เลยบักม่วง3หน่วยหมดเลยพี่น้อง เบิ่งตอนปลาแดกเลย ที่เด็ด ที่เด็ดของงานครับ พี่น้องเนี่ย ขออนุญาตเอาข้าวใส่ครับพี่น้องท่านกินข้าวเที่ยง มาครับผม ตำบักม่วงยามเที่ยงครับพี่น้อง ขอคำใหญ่ๆทุกคนคำแรก สงสัยหิวข้าว อากาศร้อนๆครับพี่น้องเจอกับพริกเผ็ดๆ พริกแห้งพร้อมครับ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง เอาปลาแดกมาสีก อีสานขนาดแท้ครับผม กางเอาก้อนสิติดคอ สุดยอด สงสัยข้อยหิวข้าว เบิดสองปั่นนะพี่น้อง มันอย่างนี้เอาจานมาสำรอง เพื่อมีผู้อยากนำ ข้อยกินหลายบ่ได้ดอกพี่น้องท้องไส้บ่ค่อยดีมื้อคิดอยากจั่งใดบุนี่ อากาศมันร้อนคนมันคั่ง ระวังในตะกร้างพี่น้องปลาแดก แม่โอเรากินนำบ่ได้ดอก เราใส่บ่ดีครับ ท้องไส้เราบ่ดีกระเพาะเราบ่ดี บายใส่ข้าวปลาแดกบายใส่ข้าวเห็นบ่พี่น้อง อื้อหือ แจ่วก็บ่ดีแล้วคืออยากพี่น้อง ไปดึงแขวมาใหม่ครับ ไปดึงแขวมาใหม่เปลี่ยนสีใหม่ มันก็เลยเป็นอยากปวดๆแหน่ กินข้าวยากมากประมาณ หลายมื้อพี่น้องตั้งแต่ เมือบ้าน ได้ยินแต่ข่าวทางไทบ้านผม ติดโควิดกันพี่น้อง อำเภอไทเจริญ ติดแล้ว1ราย เพิ่นมาจากกรุงเทพ เรามีปัญหาทางครอบครัวเล็กน้อยพี่น้อง ก็เลยอยากมาพักกายพักใจอยู่บ้านมา แต่ว่าบ่รู้ว่าไปติดตอนใดนะ ตอนมามันก็ใส่แมสตลอดอยู่ดอกพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านยโส ตอนนี้ นายเขา น่าจะได้เข้ารับการรักษาแล้วนะครับ นายอำเภอมันก็ดีดีพี่น้อง คันเพิ่นบอกเลย ว่า อย่าไปให้อย่าไปด่าเลาเด้อว่าซั่นผู้เลาติด ผู้ใดก็บ่อยากติดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นายอำเภอเพิ่นว่า เพิ่นมีปัญหาทางครอบครัวมาเพิ่นว่ามาอยู่บ้านเพิ่นคืออยู่บ้าน คือหม้องที่สุขใจที่สุดแล้วนะ นายอำเภอว่าอย่าไปให้อย่าไปว่าเลา โควิดเป็นได้ก็เซาได้เลาว่านายอำเภอว่า นายอำเภอไทยเจริญนะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เผ็ดนำพี่น้องเอ้ย ขออภัยนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนเสียงลมเสียงหยังเนาะนะครับเปิดพัดลมทอได้พี่น้อง ถ้ามาเปิดบ่ไหวนะครับ อากาศร้อนแห้งนะครับ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดตายบ่เรื่อง ผู้ใดสิกินนำข่อยได้บ่บุนี่ โอ้ยสุดยอดครับ โอ้ยกล้วยพอดีพี่น้อง
ยัง
ฮะ ตำบักม่วงป้า
เออ
เผ็ดตะนายเลย
มานั่งถามมึงนี่
นี่กล้วยพอดีพี่น้อง เดี๋ยวขอตาย นะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดบักกะโลงให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ